นาย ณภัทร เฉลยสถานะใบเฟิร์น โกรธไหมหลังมีภาพแอบถ่ายหลุดว่อน ค่อยๆขยับสถานะจากคู่จิ้นมาเป็นคู่จริงแล้วสำหรับพระเอกหนุ่ม นาย ณภัทร กับนางเอกสาวคนสวย ใบเฟิร์น พิมชนก เพราะหลังจากที่ทั้งคู่ออกมาเปิดใจสานต่อความสัมพันธ์ก็มักจะมีภาพหวานๆออกมาให้ได้เห็นเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่เอกรู้ว่าตอนนี้สถานะของทั้งคู่เรียกแฟนได้หรือยัง ล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นาย ณภัทร ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอยากจีบเขาไปเรื่อยๆ ทำแล้วเรารู้สึกดี เขารู้สึกดีก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เรียกว่าคนพิเศษแล้วกันเพิ่มเติมขึ้นมา แต่ความเป็นเพื่อนก็ยังคงอยู่ ด้วยความที่เราชอบขัดใจกันด้วยถ้าสถานะขยับขึ้นมา เราก็ยังกล้ากวนเขาอยู่ ส่วนเรื่องที่โดนแอบถ่าย นายได้เผยว่าอยากให้เขาเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งและเราก็คนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกัน เขาก็คงชื่นชมและเอ็นดูเราก็ต้องขอบคุณ